ตอนนี้ถ้ากู้ออกพรบและกู้เงินแจกเนี่ยสุ่มเสี่ยงข้อกฎหมายมาก เนื่องจากมี2หน่วยงานที่พูดถึงความเสี่ยงด้านกฎหมายก็คือกฤษฎีกากับปปช.เพราะฉะนั้นตอนนี้ดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยถือว่าเป็นวิบากกรรมอย่างมากเลย
ทำไมจึงเป็นวิบากกรรมครับ
ครับ
เพราะตอนนี้การจะเดินหน้าออกพรบกู้เงินเนี่ย
โอ้ พี่โอดูสิ
จะเจอฝ่าด่านทั้งในแง่ของข้อกฎหมายและฝ่าด่านทั้งในแง่ของสภาและอาจจะฝ่าด่านไปถึงการยื่นสอบ ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีด้วย
โอ้อันแรกเลยวิบากกรรมแรกแน่นอนครับกู้เงินมา500,000 ล้านกระทบฐานะการคลังแน่นอน
แน่นอนครับจะผูกติดกับประเทศเราไปในเรื่องของขีดความสามารถในการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีในอนาคตครับ
ใช่ไหม อันที่สองเนี่ยต้องบอกว่าคณะกรรมการดิจิทัลเนี่ย24 คนก็ตามเนี่ยไม่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันฮะมีความคิดแตกกันเยอะมากโดยเฉพาะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มการเมืองกับกลุ่ม หน่วยงานข้าราชการประจำ
ครับ
ที่เป็นองค์กรเศรษฐกิจที่อยู่นั่นแหละ มีความคิดที่แตกต่างกันเสียงแตกอะ
แต่ เสียงแตกแน่นอนครับ
อันที่สามวิบากกรรมที่สามถ้าเดินหน้าสมมติว่าครม.เห็นชอบออกพรบและเข้าสภาเนี่ยเข้าสภาเมื่อไหร่ครับการันตีได้เลยครับมีคนยื่นตีความศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนฮะ
ครับ แน่นอนครับ
ครับ
ฝ่าด่านนี้ไปก็ยาก
โอ้โห
มาดูอีก
ด่
2-3 ประเด็นอีกครับ
านนี้ด่านสวครับตอนนี้สวประกาศแล้วครับจะใช้มาตรารัฐธรรมนูญมาตรา153ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงมติ ถ้า152นี่คือลงมติ
ครับ
153ไม่ลงมติ แล้วก็เป็นการเปิดซักฟอกสวครั้งแรกของสวชุดนี้นะฮะ <laughs> และในประเด็น7ประเด็นนั้นมีประเด็นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตด้วยครับที่จะเปิดแผลตรงนี้
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นลำพังแค่ซักฟอกซักฟอกแปลว่าไง
ครับ
เปิดหน้าให้คนอื่นชก
เปิดแผลเปิดแผลแล้วก็ยี่เสร็จแล้วพอสวชัดเจนแล้ว ฝ่ายค้านนะ พรรคร่วมฝ่ายค้านประชุมกันแล้วครับต่อครับ เตรียมที่จะยื่นซักฟอกเหมือนกันหลังจากสวนี้แต่ตอนนี้กำลังเล็งว่าจะใช้152หรือว่า153
ถ้า153ก็เปิด2สภาซักฟอก เพราะประเด็นเดียวกันยติเดียวกัน
ไม่ลงมติ
ไม่ลงมติเหมือนกันโอ้ฝ่าด่านนี้ก็
แต่ ถ้า152ล่ะ
อันนี้แหละ
อันนี้ ลงมติเลย
อันนี้แหละลงมติแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องจับตาวิบากกรรมจากฝ่ายค้านนะฮะ
ครับ
ต่อไปต้องบอกว่าหนังสือกฤษฎีกา
ต่อมา อันนี้แหละ
มาอันแรกๆเลยนะ
โอ้
แปดหน้าแต่ทรงพลังมาก
<laughs>
แปดหน้าแต่ทรงพลังเพราะทรงพลังอยู่
สองบรรทัดสุดท้ายครับ
บรรทัดสุดท้ายครับ
<laughs>
จะกระทรวงคลังถ้าจะดำเนินการต่อยังไงต้องไปเป็นตามข้อกฎหมายหนึ่งแล้วตึ๊ดอันนี้เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกัน
ครับ
และวิบากกรรมล่าสุดก็คือ177ครับ
โอ
ไม่ใช่มาต้ ราครับแต่จำนวนหน้าของปปชครับ
<laughs>
เอกสารปปช177หน้าครับ
เอาละมาดูเฉพาะข้อกฎหมายของกฤษฎีกา
นั่นปปชเสี่ยงกฎหมายแล้วกฤษฎีกาก็เสี่ยงกฎหมายกันฮะ
นี่กฤษฎีกาเขาเขียนไว้ในวรรคตอนท้ายของหนังสือ8หน้า
ครับ
สามารถดำเนินการได้หมดถ้าอ่านจากแรกนะดำเนินการได้หมด แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำตามเงื่อนไขกฎหมายของมาตรา 53 57 มาตรา 6 มาตรา 7 มาตรา 9 และมาตรา 49 ของพรบวินัยการเงินการคลัง ทำไมครับพี่วี
กระทรวงการคลัง นี่ต้องเว้นวรรคนิดนะต้องพอดหน่อยนะ
ครับ
กระทรวงการคลังไม่สามารถกู้เงินได้ครับ
เห็นไหมล่ะ
โอ้โหนี่
เขียนอย่างนี้นะผมถามข้าราชการระดับสูงของกระทรวงการคลังหมายความว่ายังไงเขาบอกว่าหมายความว่าแปลง่ายๆคือถ้าทางจะออกยากแล้วพี่โอ
ครับ อ้าวถ้าทางจะออกยากอย่างพี่โอว่าเรามาดูสิครับความเสี่ยงด้านกฎหมาย มีอะไรบ้างและข้อกฎหมายที่เกี่ยวโยงกับกรณีที่จะกู้เงินมาแจกนี่มีกฎหมายอะไรต้องพิจารณาอันแรกเลยกฎหมายใหญ่เลยแม่บทเลยกฎหมายรัฐธรรมนูญ
นี่คือ
มาตรา140นะอันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญและ กฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังมีกี่มาตราครับ6มาตราครับ
6 มาตราครับ
6 7 9 4 9 5 3 5 7 เพราะฉะนั้น140รัฐธรรมนูญและพรบวินัยการเงินการคลังอีก6โอ้โหนี่เกี่ยวข้องข้อกฎหมายเยอะมากนะ
แค่นี้ครับ เอามาดูเราแปลให้คุณเห็นง่ายๆมาตรา 140 ของรัฐธรรมนูญฉบับปี
นี่
2564 60 เขียนไว้ว่ายังไงครับ
โอ้นี่
ชัดเจนครับ
ใช่ครับ
การจ่ายเงินแผ่นดิน จะกระทำได้เฉพาะที่ได้อนุญาตไว้ในกฎหมาย ว่าด้วยงบประมาณรายจ่าย
ครับ
กฎหมายว่าด้วยวิธีงบประมาณ กฎหมายว่าด้วยพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ตาม
พ.ศ. 2561 ตามมาตรา 7 มาตรา 9 ใช้เงินงบประมาณ
อย่างโยมนะ
ไปใช้จ่ายได้เป็นเงินของรัฐ
มาไล่ไอ้นั้นคือรัฐธรรมนูญมาตรา140ที่ต้องยืนตรงนี้ก่อนนะเสร็จแล้วเขาบอกว่ามันเกี่ยวโยงกับพรบวินัยการเงินการคลังอีก6ฉบับมาตราแรกเลยพี่โอหัวใจของมาตรา6พรบวินัยการเงินการคลังอยู่ตรงนี้ฮะ ประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ
เห็นไหมล่ะ
โอ้กว้างมันเชิง อันนี้ก็รายละเอียด
อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบว่าต้องรักษาเสถียรภาพพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและเป็นธรรม
ใช่
ที่เหลือก็ให้ดำเนินการไป
มาตราต่อไป
มาตรา 7 ครับ
มาตรา7ครับ
การกู้เงินอันนี้ลงรายละเอียดแล้วนะ
หลังละเอียดแล้วนะ
การลงทุนการตรากฎหมาย
นี่
การออกกฎหรือการดำเนินการใดๆของรัฐที่มีผลผูกพันต่อทรัพย์สิน หรือก่อให้เกิดภาระการเงินการคลังแก่รัฐ
นี่แหละเริ่มเน้นตรงนี้ครับสำเนียง
ต้องพิจารณาแรกคุ้มค่า ต้องพิจารณา2ต้นทุน
และ
ต้องพิจารณา3ผลประโยชน์พิจารณา4เสถียรภาพพิจารณาความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม
โอ
ต้ลอดจนความยั่งยืนทางการคลังของรัฐ
เห็นยัง บอกแล้วเมื่อกี้มาตรารัฐธรรมนูญมาตรา140บอกว่าถ้าจะดำเนินการกู้เงินหรือว่าไอ้งบประมาณแล้วแต่เนี่ยคำนึงมาตรา7มาตรา9ไง
ใช่
มาตรา7นี่มันลงโอ้โห เอ้ามาตรา9พี่โอ
เอามาตรา9อีกสาระสำคัญคือครม.เนี่ย จะต้องรักษาวินัยการเงินการคลังในกิจการที่เกี่ยวข้องกับเงินแผ่นดินตามพรบนี้อย่างเคร่งครัด แล้วเขาพิจารณาจากอะไร
นี่หยุดแป๊บหนึ่งเอ้าตรงเนี้ยสำคัญแล้วความคุ้มค่าเอาละสิ
นี่หนึ่ง
ภาระการเงิน
เอาสอง
ภาระการเงินเงินคลังที่เกิดขึ้นแก่รัฐ
ครับ
รวมถึงความเสี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นแก่การเงินการคลังของรัฐ ต้องทำอย่างรอบคอบ
อันนี้สามอุ้ย
มีบรรทัดล่างอีกน่าสนใจ
ต่อมาครม.ต้องไม่บริหารราชการแผ่นดินโดยมุ่งสร้างความนิยมทางการเมือง
เอามีอีกแล้ว
ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาว
โอ้มาตรา7มาตรา9 เนี่ย
พี่วีขออนุญาตนะ
เป็นไงฮะ
เขาอ่อน
คือมาตรา7มาตรา9เนี่ยถ้าคุณโอ้มันเปิดให้ตีความเยอะ
ก็นี่ไงที่บอกว่าที่ไอ้ข้าราชการระดับสูงเนี่ยบอกผมบอกว่าพี่โอถ้าเป็นแบบนี้ กู้ยากแล้วครับ
อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งเขาสุดนะยังไม่จบครับ
มา
มาตรา 49 ของพรบวินัยการเงินการคลังยังตอกอีกหมุดหนึ่งฮะ ก่อนนี้ต้องรอบคอบและคุ้มค่าดูรายละเอียด
การก่อหนี้และการบริหารหนี้สาธารณะของหน่วยงานรัฐต้องเป็นไปตามกฎหมาย ภายใต้กรอบวัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานรัฐผู้กู้นี่หนึ่งนะ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศและของหน่วยงานรัฐโดยต้องกระทำโดยความรอบคอบเห็นไหม
ครับ
คำนึงถึงความคุ้มค่า
นี่
ความสามารถในการชำระหนี้ ล็อกไว้อีกคือคุณต้องไปกู้แล้วคุณต้องบอกว่าหารายได้มาจากไหนมาชำระหนี้
ใช่ใช่
และการกระจายภาระการชำระหนี้ เสถียรภาพและความยั่งยืนทางการเงินการคลังตลอดจนความน่าเชื่อถือของประเทศและหน่วยงานรัฐของผู้กู้
โอ้โห เป็นอย่างตอบไปอีกบุตรไหม
นี่กระทรวงการคลังต้องคิดนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคิดหนักเลย
ยังไม่อย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งนับศพนะฮะมาตรานี้หนักกว่าเดิมอีก
53ครับ
มาตรา 53 ที่พูดถึงกันเยอะทั้งปปช.ทั้งกฤษฎีกาเนี่ยเพราะถ้าจะออกพรบกู้เงินได้เนี่ยมี3เหตุผลคุณตอบโจทย์3เหตุผลได้คุณผ่านครับอันแรกเลย มีความจำเป็นไหม มีความจำเป็นไหมก็คือว่า
ถ้าคุณจะออกตรากฎหมายขึ้นเป็นการเฉพาะเพื่อกู้เงินน่ะหนึ่ง
มีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้อะไรฮะแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศที่เป็นที่มาของดีเบตไงว่าวิกฤตไม่วิกฤต
ครับ
มันอยู่ในข้อนี้นะครับ
เอาและล็อกไว้ตอนท้ายอีกว่า โดย
นี่ข้อ2นะก็คือ
ข้อ 2นะ
อันแรกจำเป็นอันที่2เร่งด่วนอันที่3เนี่ยไอ้นี้แหละไอ้นี่น่าห่วงมาก
ไอ้นี่ มัดเลยครับ
เพราะก็ถามตลอดว่ากรณีของการออกพรบกู้เงินได้ก็ต่อเมื่อไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน
โอ้พี่วี
ไหม
ทันครับ
ปัญหาแบบนี้คือ
ทันไหมทันไหมเขาบอกว่าทันทันเพราะอะไรเพราะการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ที่ผ่านสภาไปหมาดๆนั้นนะ ปรากฏว่ามันมีประเด็นบางประการหลุดออกมาแล้วมันกลายเป็นข้อขัดแย้งทันที
แน่นอนเขาก็บอกว่าจำมาตรา 53 เมื่อกี้จำเป็นกับเร่งด่วนเนี่ย มันแล้วแต่ดุลพินิจ
ครับ
จำเป็นเร่งด่วนวิกฤตไม่วิกฤตเนี่ยมันดีเบตกันได้วิกฤตของคุณคืออะไรจำเป็นเร่งด่วนเป็นดุลพินิจดีเบตกันได้แต่สิ่งที่ดีเบตไม่ได้มันเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือว่า
คือ
กรณีกู้คือคุณไม่สามารถตั้งอยู่ในงบประมาณได้ แต่ในเอกสารของสำนักงบประมาณที่ไปให้ความคิดเห็นกับปปช.เนี่ย ให้เขียนชัดเจนว่าจริงๆอ่ะเขาเสนอในปีงบประมาณ67แล้ว
บอก
แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าทันเสียฮะ
เดิมสำนักงบบอกว่าได้เสนอรัฐบาลให้ตั้งงบประมาณในการกู้ยืมไว้ในงบประมาณปี 67จำนวนอาจไม่เท่าเต็ม5 แสนล้าน
แต่ อาจจะ 150,000 200,000 300,000แต่อย่างน้อยเขาได้มีเขาบอกมันบ่งบอกว่า เสนอได้ทันนะแต่ไม่เลือกแนวทางนี้ฮะ
ไม่เลือกครับ ว่ากันว่าตอนแรกเลือกตอนหลังไม่เลือก
เพราะฉะนั้นในข้อที่บอกว่ากรณีออกพรบกู้กรณีที่ตั้งงบไม่ทันนั้นตรงนี้โอ้โหนี่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ต้องไปนั่นกันนะ
น็อกเพราะเอกสารนั้น ออกมาเรียบร้อยต่อมา มาตรา 57การกู้เงินตามมาตรา53นั้นน่ะ
โอ้โหยังมีอีกแล้ว
มันมาล็อกไว้ตาม57อีก
อ๋อล็อกอีกโอ้โห
ล็อกไว้ว่ายังไง การกู้เงินตามมาตรา53และมาตรา56จะกระทำได้ แต่เฉพาะเพื่อใช้จ่ายตามแผนงาน หรือโครงการที่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจหรือสังคมโอ้แต่ละหมัดแต่ละดอก
ครับ
นกทำให้การเดินหน้ากู้เงินอาจจะถึงทางตันเพราะปปช.ตั้งแท่นไว้เรียบร้อยว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมันมี5 6 7 ประเด็นจากการกู้ยืมเงิน
โอ้เยอะ ครับ
5 แสนล้านนายกนิดเศรษฐาทวีสินตอนนี้ เปลี่ยนสภาพจากนายกนิดเป็นนายกเหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
เพราะฉะนั้นกู้เงินแจกก็มีสุ่มเสี่ยงที่จะโอ้ข้อกฎหมายนะโดยเฉพาะมาตรา
ใช่
53 เนี่ย